วันนี้จะมาแกงคั่วเพกานะจ๊ะ แกงคั่วเพกาใส่ลูกชิ้นปลา ใส่เห็ด ใส่มะเขือยาว อันนี้กะทิ หัวกะทิ หัวกะทิ แช่ตู้เย็นมันก็จะประมาณนี้ กะทิคั้นเองจ้า เดี๋ยวเราให้มันร้อนก่อน กะทิเริ่มแตกมันแล้วจ้า เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันแตกมันนิดนึง เสร็จแล้วใส่ พริกแกงจ้า ผัดพริกแกงให้หอม ใส่ลูกชิ้นปลา ใส่มะเขือยาว อันนี้คือเห็ดนะจ๊ะ ก็จะใส่เห็ดลงไป อันนี้คือหางกะทิ ที่เหลือนะจ๊ะ ก็จะใส่หางกะทิลงไป ก็จะปรุงเครื่องนิดหน่อย ใส่รสดี ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลา อันนี้เพกา เพกาหรือหมากลิ้นฟ้า ใส่ลงไปจ้า ดูว่ามะเขือสุกหรือยัง สุกแล้ว ชิมรส แซ่บอ่ะ อร่อยอ่ะ โหระพาจ้ะ ทำแบบน้ำคลุกคลิกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆ นี่ มาจ้า แกงคั่วเพกา ใส่ลูกชิ้นปลา ใส่มะเขือยาว แล้วก็ใส่ เห็ดนางรมเทา แซ่บๆจ้า